กำแพงที่มองไม่เห็น จิตใจที่แสนจะชา เย็นเหมือนไม่มีจิตใจ เกิดปัญหา ปัญญาก็มีแค่นี้ ผ่านฝนแดด8 ปี
ก็คือได้ยินมาว่าพี่เกดเขาจัดคอนเสิร์ตกุศลให้กับมูลนิธิต่างๆใช่ไหมฮะแล้วก็ค่อยแต่งในพื้นที่ด้วย
เบอร์ 7ใครครับ
เบอร์ 7ใครครับ
ไม่ได้ใช่ไหมฮะก็เป็นภรรยาเลย
ใช่
ก็ถือเป็นการกลับมาคืนดีครั้งหนึ่ง เพียงแต่ว่ายังไม่ลงตัวกัน
ยังไม่ลงตัว
แต่คุยกันบ้างแล้วคุยกันบ้างแล้วว่าจะกลับมาเหมือนเดิม
ก็คุยกันบ้างแต่ยังสรุปไม่ได้ ยังเหลืออีกเยอะ
แต่ก็คือแนวโน้มก็ดีขึ้นนะฮะก็น่าจะกลับมาเหมือนเดิมแหละแต่ว่ายังต้องรอ
อันนี้แหละอันนี้
รักครั้งสุดท้าย ไว้ที่เธอ ฉันอยากจะใกล้ชิดเธอ จนมากไป ฉัน วุ่นวายและอ่อนไหว แค่การไขว่คว้า ของคนที่เหงาใจ อยากจะฝากความรักครั้งสุดท้าย ไว้ที่เธอ
ว้าวบ๊ายบาย นี่ 58 โอเค 58 อันนี้เซ็นเหรอคะ อันนี้โทรศัพท์
บัตรยังไม่ได้
หมด
เขาจะไปติดข้าวฝาบ้าน ถ่ายไม่ได้แม่บอกว่าเอามาเลย เดี๋ยวจะแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเราตาเดียวใหม่
มาด้วยใจจริงๆด้วยใจค่ะเปิดตัวหนังสือมา ใช่ การเปิดตัวหนังสือ เข้าดิลูก พี่การแป๊บนึงพี่การ ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ก็โพสไปเลยไปไหนก็ทำอยู่แล้วก็โพสไปเลยแล้วก็อะไรก็ที่คิดว่าสมควรก็พูดไปเลย โอเคนะครับโอเคนะครับ เขาเรียกอะไร
ใจร้ายอ่ะพี่พูดมา เขายัง
ยินดีต้อนรับนะครับสมาชิก FC ที่ความปลอดการทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานอาหารและเครื่องดื่มไปก่อนนะครับ แล้ว มีขั้นตอนอะไรต่อไปมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ อยุธยา ที่ไหนครับ มาด้วยกันใช่ไหม
ชื่ออะไรครับ มาด้วยกัน ชื่อในเฟซ
สุดใจ เพราะอะไรถึงสุดใจ เพราะอะไรนะ อ๋อเพราะจะให้เหรอนี่เรื่องจริงใช่ป่ะชื่อจริงที่สุดใจ เออดีอ่ะ นี่เห็นไหมรู้จักกันแล้วนะ ชื่ออะไรครับผม เพราะอะไรถึงชื่นชอบในตัวของพี่การ อ่ะเพราะอะไรเพราะอะไรเนี่ยพี่การฟังอยู่นะเขาเสร็จแล้วเขาได้รู้ว่า เพราะ น่ารักอย่างเดียวตัวจริงสวยปะ ตัวเล็กนิดเดียว อ๋อโอเคครับผม
เห็นกติกาเคยเล่นเกมต่อเพลงไหม มันเล่นยังไงครับอธิบายให้ฟังหน่อยครับ ทำไมนายทุกคนไม่ค่อยอยากจะ เคยเล่นเกมต่อเพลงไหมครับ
เคยค่ะ
เคยใช่ไหมครับ ถ้าไม่ต้องอธิบายกติกาคือเล่นได้ใช่ไหมครับ
มั้ง
เคยเล่นเกมต่อเพลงไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
แต่แล้วแต่ข้อตกลงค่ะว่าจะลงด้วยคำนั้นหรือว่าผิดค่ะ
ไม่ครับทุกคนอธิบายกติกาแทนผมอยู่ครับ แม่โอ้โห ผมเห็นผ้าแล้วอยากจะยืมตัวไปซักผ้าที่บ้าน อะไรเนี่ย
มีใครจะมาท้าแข่งกับคุณแม็กซ์ไหมคะ มีใครที่กล้าไหมคะดิฉันให้รางวัลเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เราโดนผลัก
พี่สู้ตลอด แล้วก็อ่านจากใน Facebook กำลังใจทุกคนที่ส่งให้พี่การค่ะ เรารู้สึกว่าเราอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่การเนี่ยกับพี่เสกหันหน้ากลับมาคืนดีกัน และรักกันเพื่อน้องเสือ น้องกวาง และสุดท้องเลยคือน้องลอนดอนซึ่งน่ารักมาก อยากให้พี่เสกกลับมาเป็นคุณพ่อที่ดีของครอบครัวค่ะทำให้ครอบครัวอบอุ่นเพราะน้องๆเขารอพี่เสกอยู่ นะคะ โดยเฉพาะน้องลอนดอนอ่ะพี่เสกน่ารักมากมีแต่คนอยากได้ นี่คือความในใจที่อยากจะมอบให้พี่การกับพี่เสกมานี่มาด้วยใจจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนไหวตัวทันครับ
งั้ นต้องให้
มีไหมครับ
นิดนึงนิดนึงค่ะ
พี่คนหนึ่ง ที่
หนึ่งสองสาม
เชิญเลยครับ ขอเสียงเพลงเลยครับ
กินได้ไหม
จ้าจ้า กินไปเต้นไปนะครับ นับด้วยกรรมการนับด้วย กี่ชิ้นแล้วกี่ชิ้นแล้ว ดูว่าจะอร่อยจริงอย่างที่เขาส่งเขาล่ำลือหรือเปล่าครับ หมด stop ครับ บอก stop แต่กินต่อเอ๊ะ
วัน
คืออะไรวะ
แล้วก็นะตะกี้มีคนบอกว่าอิ่มแต่เขาไม่ต้องนับแล้วมั้งเนี่ย ฮะ
ก็ส่งตัวแทนมานับดีกว่า ว่าจานไหนหมดมากที่สุด คือในหนึ่งจานมี15 ลูกถูกไหมครับ
จะไปก็รีบไป
อ้าว
การหรือพิเศษกันแน่หันหลังก่อนหันหลังก่อน หันหลังเลยถ่ายรูปเลย
โอ้โห
โอ้ย มาแล้วมี spy มาแล้วเอาละเอาละ
สำหรับเมื่อกี้ใครที่พลาดโชว์ไปนะฮะพรุ่งนี้สามารถไปเปิดดูใน YouTube ได้
ได้
มีให้ดูต่อใน YouTube ครับ
กี่ล้านวิว
ซ้อมเต้นบ่อยนะคะเนี่ย
เข้าไปกดไลค์กันเยอะ
ไลค์ช่วยกัน
นะฮะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากนะครับเนี่ย
เมื่อกี้แอบเห็นพี่เสกแอบร้องผมว่าต้องให้พี่เสกช่วยด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
อีกไม่นาน กันช้ำใจยิ่งกว่า แต่ว่าหนทางของคน ไม่มีให้เลือกเท่าไร เจ็บสักเท่าไร ต้องรับงาน อีกนานนานเท่าไรมันจึงจะ จบไป ไปให้ไกลไกลกันสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตายังช้ำอยู่ ต้องเจอกับสายตายังช้ำอยู่
ขอบคุณนะคะ ขอให้คุณการร้องสักหนึ่งเพลงค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ